ไข่มดแดง เมนูพื้นบ้านที่หาวัตถุดิบทานค่อนข้างยาก จะมีทานเฉพาะฤดูกาลเท่านั้น วัตถุดิบชนิดนี้จะมีในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนเมษายน นอกจากชาวบ้านจะออกหามาปรุงเป็นอาหารแล้ว ยังเป็นรายได้เสริมอีกด้วย แม้จะเสี่ยงกับการถูกมดแดงกัดก็ตาม เพราะราคากิโลกรัมละ 400-500 บาท ก็ดูเหมือนจะคุ้มค่า นอกจากนี้หลายร้านอาหารก็จะรับซื้อไว้เป็นเมนูแนะนำ มีเฉพาะฤดูกาลเท่านั้น โดยไข่มดแดงสามารถนำมาปรุง เสิร์ฟขึ้นโต๊ะอาหารเหลา เป็นเมนูจานโปรดของลูกค้าหลายคนไปแล้ว ร้านอาหารน้องเบียร์ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามศาลากลางจังหวัดสตูล ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ตั้งมานานกว่า 30 ปียอมรับว่า เมนูไข่มดแดงผัดน้ำมัน เป็นเมนูยอดฮิตของทางร้าน จะมีทานเฉพาะฤดูกาลในช่วงหน้าร้อน นอกจากนี้ยังมีเมนูไข่เจียวมดแดง ต้มกะทิไข่มดแดง โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะชื่นชอบไข่อ่อนของมดแดง บางรายสั่งทาน 2-3 จานในราคาจานละ 200 บาท เพราะด้วยวัตถุดิบหาได้ยาก และเป็นความสามารถเฉพาะตัวกว่าจะได้มาของวัตถุดิบ นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูแนะนำตามฤดูกาล อย่างแกงคั่วสับปะรดไข่แมงดาทะเล จานละ 450 บาท เมนูที่ทางร้านแนะนำ โดยจะใช้วัตถุดิบสดๆ เป็นแมงดาจากท้องทะเล มีเฉพาะช่วงฤดูกาลเท่านั้น บวกกับสูตรเครื่องแกงที่ทางร้านปรุงเอง ใส่ใจวัตถุดิบทุกขั้นตอน รวมทั้งเมนูผัดเผ็ดปลามีหลัง ห่อหมกทะเล
หลักๆที่ลูกค้ามาแล้วก็สั่งนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 เมนู ก็คือไข่เจียวไข่มดแดง ต้มกะทิไข่มดแดง ต้มเกลือไข่มดแดง แล้วก็ไข่มดแดงผัดน้ำมัน แล้วก็ไข่มดแดงยำ แต่ที่จะเป็น ที่ลูกค้าจะสั่งเยอะมากๆก็คือไข่มดแดงผัดน้ำมัน ซึ่งอาจจะบอกได้เลยว่า มันเป็นสูตรที่ไม่เหมือนใครนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องลองให้คุณลูกค้ามาลองชิมดูว่าที่ทางร้านบอกว่าไม่เหมือนใครนี่จริงจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูที่จะเป็น จุดที่ลูกค้าสั่งเยอะเหมือนกัน ก็คือจะเป็นแกงคั่วแมงดาสับปะรด ถามว่าทุกร้านอ่ะมีเกือบหมดทุกร้านแล้วค่ะ แต่ว่าของเราจะเป็นสูตรพิเศษ สูตรพิเศษตรงไหนก็คือในเรื่องของเครื่องแกง ซึ่งเป็นเครื่องแกงที่เราทำกันเองทำเองนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นของกะทิ แล้วตัวชูโรงก็คือแมงดา ซึ่งแมงดาเนี่ยเราจะใช้เป็นแมงดาเป็นนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำแกงคั่วเนี่ยเราก็ต้องคัดเลือกแมงดาที่สด แล้วก็เอามาเผา หลังจากนั้นเราก็มาทำเป็นแกงคั่ว แล้วก็ใส่สับปะรด
สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบอาหารไทยจีนตามฤดูกาล ทางร้านพร้อมเสิร์ฟ เปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา หยุดเสาร์อาทิตย์ที่ 3 ของเดือน ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข 086-963-7186 หรือ 074-722-490 หรือทางเฟซบุ๊กร้านอาหารน้องเบียร์ ส่องใต้นิวส์รายงาน